สนใจชิ้นใดครับ ร้านไทยอารีย์มอเตอร์บัวใหญ่ ของหลายครับผม มีเบิด เครื่องหยอดข้าว ของหลายอยู่ครับ ของรถไถเดินตามครับ มีเบิดครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับนี่ ไทยอารีย์มอเตอร์บัวใหญ่ครับ อันนี้ก็โทรมาสอบถามได้ครับผม ผานไถก็มีครับ